ไม่ชอบให้เช็คโทรศัพท์ ล่าสุดทางด้าน พี ชานนท์ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังหน้าเสียกลางไลฟ์ดราม่าแพท ณปภาบอกไม่ชอบให้เช็คโทรศัพท์ เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าร้อนในโลกออนไลน์เมื่อทางด้านแพท ณปภาได้ออกมาไลฟ์สดขายของแต่ช่วงหนึ่งของการไลฟ์ได้มีการพูดกับหนุ่มคนสนิทพี ชานนท์เกี่ยวกับเรื่องการเช็คโทรศัพท์ซึ่งตนได้บอกไม่ชอบหากจะมีคนอื่น ก็คงไปอยู่ดีซึ่งก็ทำเอาทางด้านพี ชานนท์หน้าเสียอยู่ไม่น้อย โดยบอในคลิปแพท ณปภาและพี ชานนท์ได้คุยกันว่าแพทจะบอกพีว่าอย่าเช็คโทรศัพท์คือปล่อยจอยกันได้ไหม ในความรู้สึกเราอะแพทบอกพีตลอดว่าแพทไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยเพราะไม่ชอบ feeling แบบนั้นต่อให้พีเช็คแต่คนมันจะไปมันก็คือไป ซึ่งทางด้านพี ชานนท์ก็บอกถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อะถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วไม่หยุดไว้ก่อนเขาก็มาเสียใจทีหลังซึ่งแพท ณปภาก็กล่าวว่าถ้างั้นก็ถือว่า เราไม่ใช่คู่กันไงเธอเชื่อฉันเธอถ้าคนจะไปมันก็ไป ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตดราม่าแพท ณปภา พี ชานนท์เสียงแตกเป็นสองฝ่ายบ้างฝ่ายก็เข้าใจแพท ณปภาแต่อีกฝ่ายก็เห็นใจและเข้าใจพี ชานนท์ ล่าสุดทางด้านแพท ณปภาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้พาลูกชายน้องเรซซิ่งไปดัดผมซึ่งในคลิปก็มีทางด้านพี ชานนท์ร่วมอยู่ด้วยใช้ชีวิตกันปกติไม่ได้มีการทะเลาะกันแต่อย่างใด รวมถึงแพท ณปภาได้ไปเที่ยวราชบุรีออกมาโพสต์รูปและคลิปรัวๆซึ่งทางด้านพี ชานนท์เองก็เข้ามากดไลค์ทุกรูปเช่นเดียวกันและก็ได้โพสต์รูปอยู่ที่เดียวกับแพท ณปภาด้วยงานนี้บรรดาชาวเน็ตขาเผือกเลิกดราม่ากันได้เลยจ้า